สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโบจะพาทุกคนมาแต่งลุคนี้กันนะคะคือเป็นลุคที่เรียกว่าค่อนข้างจะนิยมมากนะคะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบในเอเชียเราหรือสายฝอหรือฝรั่งที่นี่นะคะคือเป็นลุคที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ผิวบ่มแดดเนาะแบบดูเหมือนโดนแผดเผามาอะไรแบบนี้ธรรมชาติแต่แบบว่าเออน่าจะประมาณนี้เนาะแต่วันนี้มันไม่มีแดดนะทุกคนจะบอกว่าถ้ามีแดดเนี่ยคือจะแบบคือมันจะดู natural กว่านี้นะคะแต่นี่เขาจะดูแบบไม่ค่อย natural เท่าไหร่เพราะว่ามันไม่มีแดดส่องมาทุกคน คือทำไมแบบเป็นวันที่แบบ แดดเนี่ยคือที่ผ่านมาหรอวันที่ผ่านมาเนี่ยแดดออกทุกวันนะทุกคนวันนี้แต่วันนี้พอโบจะแต่งลุคนี้เนี่ยคือแบบแดดหายไปหมดเลยอะคือแบบแล้วเราไปดูกันนะคะว่าลุคนี้เราจะแต่งยังไงง่ายๆ
วันนี้เนี่ยโบจะใช้ foundation ของ เอ่อ Lancome นะคะวันนี้ก็คือตัวนี้ รู้อยู่นะคะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า โบแบบเป็น foundation ที่คือ แบบชิ้นรักชิ้นโปรดของโบเลยนะทุกคน คือที่จริงผิวบ่มแดดเนี่ยถ้าจะแต่งให้ดีนะคะแบบว่า ออกแดดเนี่ยมันก็จะสวยนะถ้ามีแดดอะแต่วันนี้มันไม่มีแดดอะทุกคนแล้วพอดีว่าตอนนี้สายแล้วด้วยแล้วห้องเนี้ยมันจะแบบเหมือนแดดมันจะตกไปอีกข้างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เห็นแดดเนาะ คือสิวเนื้อยังไม่หายสักทีอะทุกคนเหมือนกดแล้วเหมือนรุ่งเช้าเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบว่าเหมือนยังออกไม่หมดอะ เออไม่รู้เป็นอะไร เอาละค่ะแล้วก็บีบนี่ค่ะ โบก็ลงฝ่ามืออีกเช่นเคยนะคะอย่างที่คนรู้อยู่ว่าโบชอบอุ่นเครื่องไม่ใช่เครื่อง <laughs> อุ่นอะไรล่ะฟาวเดชั่นของโบลงบนฝ่ามือมากนะคะ เพราะว่า มันจะได้อุ่นแล้วก็ซึมเข้าผิว แล้ววันนี้จะแต่งแบบว่าคือเครื่องแบบ ฟาวเดชั่นไม่ต้องหนาเยอะนะคะทุกคนก็จะประมาณว่าเบาๆงานผิวบ่มแดดออกแดดอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะใช้ sponge อีกเหมือนเคยนะคะในการลงฟาวเดชั่น ตรงนี้นะคะ คือกระจกมีหลายอันมากมีตรงนี้อันนึงมีตรงนั้นอันนึงคือแบบ ต้องมีกระจกหลายอันอะเพราะมันจะได้เห็นแบบหลายมุมเนอะทุกคน ยังโบเห็นสิวเม็ดนี้มันใหญ่มากอะขออภัยในความสิวด้วยนะทุกคน <laughs> คือมันแบบมันกดแล้วมันหายากมากเลยอะไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวนี้โบเป็นสิวที่คางเยอะบ่อยมากนะคะแบบทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวนี้เป็นบ่อยมากเลยอะตรงคางตรงเนี้ยอ๋อโบรู้แล้วว่าทำไมน่าจะเป็นเพราะว่าเราใส่แมสแน่เลยอะใส่หน้ากากอะคือเห็นว่าตรงเนี้ยแล้วก็ตรงนี้แล้วก็แบบคือบริเวณตรงเนี้ยจะเป็นสิวเยอะมากอะค่ะช่วงนี้มาว่าไม่รู้ว่าจะใช้ sponge อีกเหมือนเคยนะคะเพื่อ ลงรองพื้นเกี่ยวรองพื้นนะคะ เอาละค่ะแล้ววันนี้นะคะโบจะเขียนคิ้วใช้ อ่า brow powder duo นะคะของอ่าอะไรเหรอแบรนด์นี้เป็นของ Anastasia นะคะ สีก็จะเป็นสี อะไรล่ะ granite นะคะ ก็คือจะประมาณ สีก็จะประมาณนี้ค่ะ ข้างหนึ่งก็คือจะเป็นสีเข้มกว่าและข้างก็จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆเนาะ เพื่อให้ได้ลุคแบบแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะ เพราะว่าเพราะโบคิดว่าเออลุคนี้นะคะคือแบบผิวบ่มแดดนะเราไม่ต้องเน้นคิ้วอะไรเยอะเนาะเราจะเน้นแบบว่าให้ผิวเราดูแบบสุขภาพดีอะคือเหมือนแบบโดนแดดเผามาอะไรประมาณนี้ โบก็เลยจะไม่ลงคิ้วให้เป็นแบบเข้มเยอะนะคะ ปะคือจะแบบประมาณนี้เนาะ คือถ้าคนที่เขามีขนคิ้วเยอะๆเนี่ยมันก็จะดีกว่านะเพราะว่าเราปัดแล้วคิ้วก็จะแบบตั้งฟูใช่ปะแต่พอโบไม่มีขนคิ้วว่ามันก็เลยไม่ตั้งฟูอะทุกคน แต่ไม่เป็นไรเราก็เอาแค่ <laughs> เอาแค่ที่เราทำได้เนาะ นี่โบว่าคิ้วก็ได้แล้วเนาะคือเราไม่ต้องแบบว่าให้คิ้วแบบ คือแบบเป๊ะอะนึกออกปะแล้วสีประมาณนี้ก็คือสีประมาณแบบเข้ากับสีผมของโบเนาะ คือ <laughs> คิ้วของโบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบต้องแต่งนานที่สุดอยู่แล้วทุกคนเพราะว่า <sighs> ที่รู้กันอยู่เนาะไม่มีคิ้วอะเศร้า เดี๋ยวต้องเก็บเงินเราก็ไปสักตามสักเพิ่มอีกเนาะเพราะตรงนี้มันเฟดละเอาละค่ะคิ้วตรงนี้นะโบก็ได้แล้วเนาะ เบาๆ แล้วต่อไปนะคะเราก็จะมาแต่งตากัน ตาวันนี้นะคะโบก็จะใช้สีประมาณแบบ โทนแบบส้มๆชมพูชมพูนิดนึงเนาะ โบก็จะมาวันนี้โบคิดว่าโบจะมาใช้สีของ Fenty นะคะ Eyeshadow Powder แล้วก็เป็น Powder Palette สี Peach นะคะนี่โบก็จะมาใช้สี อันนี้โบจะใช้สีกลางนี้ก่อนนะคะคือจะลองสีกลางนี้ก่อนแล้วกัน ลงไปทั่วเปิดตานะคะ จะได้ประมาณเปิดตาประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวจะโบลงสีนี้อีกสีหนึ่งนะคะรู้สึกคิ้วไม่เท่ากันหรือเปล่าเนี่ยเท่ากันปะเท่าเนาะ <laughs> เออว่าจะลงสีนี้ด้วยนะคะนี่สีนี้ตามไป ตามด้วยสีนี้ ก็จะออกเป็นสีแบบ <sighs> ชอบมาก ประมาณนี้เนาะ แล้วก็แล้วก็เพื่อที่จะเพิ่มความให้มันดูฉ่ำลงไปนะคะโบก็จะลงประมาณแบบเอ่อ glitter นิดนึงเนาะให้มันดูแบบ bling bling อะไรประมาณเนี้ยเอ่อ glitter วันนี้ก็โบกะว่าจะใช้ ของ Chanel แล้วกันเนาะลองใช้ตัวนี้ดู อืมพยายามก็ใช้เป็นอืม glitter มันไม่ใช่ glitter หรอกมันอายแชโดว์แหละมันจะแบบว่าวิวแววเนาะอันนี้เนาะนี่ ลองดูเนาะ เปิดตานิดนึงเนาะ มาปะเดี๋ยวเดี๋ยวโบต้องใช้อันนี้ดูลองใช้อันนี้เขามากับตลับของเขาเนาะ เขาจะติดดีกว่าป่ะ เออ เออมันก็ดีทุกคน ถามว่า palette ตัวนี้จาก Chanel นะคะเขาดีหรือเปล่าติดดีหรือเปล่าไม่รู้ดิโบก็รู้สึกว่าเขาก็เขาก็คือไม่ได้แตกต่างจากแบรนด์อื่นสักเท่าไหร่เนาะ ก็คือประมาณอารมณ์แบบก็ก็โอเคอะก็คือมันโอเคอะก็ไม่ได้แบบว่าถึงกับแบบว้าวอะไรอย่างนี้เนาะ เออเห็นป่ะมันก็โอเคมันจะได้แบบลุคแบบ bling bling เนาะแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใสๆสิก็แบบเออมันก็แบบ glitter glitter นิดนึง ถ้าใครที่บอกว่าอ่าคือแบบไม่อยากจะใช้แบบ glitter นะคะก็ไม่ต้องไม่ต้องลงอะไรแบบไม่ต้องลงอายแชโดว์ที่มันเป็นแบบมี glitter ก็ได้เนาะไม่ไม่ได้ถึงแบบว่าจำเป็นเอาละค่ะโบก็จะมาเฮ้ยลืมเดี๋ยวก่อน <laughs> ลืมไปว่าต้องลงใต้ตาด้วยนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง ก็จะโบจะลงใต้ตาด้วยนะโบจะใช้ palette อันเดิมของฟินเอ่อ Fenty นะคะ ใต้ตานิดนึงให้เขาดูแบบธรรมชาติแบบดูแบบสดใสอะ วันนี้โบจะไม่ปัดขนตาล่างนะคะ เพราะเขาดูแบบธรรมชาติไม่ใช่ธรรมชาติหรอกแบบได้ดูไม่เยอะเนาะได้แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ แต่วันนี้เรารู้สึกว่าเราอาจจะต้องเน้นแบบอืมเขาเรียกอะไรล่ะเน้น highlighter นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้แบบดูแบบ <sighs> แบบว่า shiny แบบเออสุขภาพดีสดใส ดื่มน้ำแปดแก้วอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวนะหาอะไรล่ะ ก็เป็น blush on นะคะ วันนี้ blush on สี ที่โบจะใช้วันนี้นะคะก็จะเป็นของแบรนด์นี้นะคะ Inglot นะคะ ก็อยู่ในตลับนี้สีก็เป็นสีอะไรล่ะ สี นี่นะคะ สีก็จะเป็นสีนี้โบไม่รู้ว่าอันนี้คือสีหรือเปล่านะ Freedom เขาเรียกว่าอะไร Freedom System Palette โบอ๋อไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่สีสี Freedom System Palette เนี่ยคือหมายถึงว่าจำได้ละเพราะตอนที่โบไปซื้อเนี่ย คือเราจะเลือกสีใช่ป่ะ แล้วเราจะเลือกว่าเราจะใส่มาในตลับอย่างนี้คือเราจะซื้อตลับด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ซื้อตลับเนี่ยเขาก็จะมาในประมาณแบบว่าตลับพลาสติกอย่างเงี้ย เออ ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเราจะซื้อตลับเนี่ยเขาก็จะมาในตลับที่แบบมีแบบกระจกแล้วก็อะไรอย่างนี้แบบนี้เนาะ เอ่อทำไมพูดอะไรอย่างนี้เยอะจัง เอาละค่ะเราก็จะใช้สีนี้นะคะ เป็น blush on ตรงหน้าเนาะ คือสีแบบต้องลงเบาๆก่อน โอ้แดงจริงอะ แล้วก็ต้องจมูกเนาะ อืมเป็นว่าเอ้ยมันโอเคมากทุกคนสีเนี้ย เออถ้ามีใครอยากจะลองซื้อเนี่ย มันไม่ได้บอกสีว่าสีอะไรบอกว่ามันก็จะออกแบบเดี๋ยวบอกให้ดูจะออกแบบไม่รู้ดิส้มๆประมาณเนี้ยคือสีเขาสวยนะ ถ้าใครอยากจะไปลองซื้อก็ไปหาดูนะคะของแบรนด์นี้ เออโอเคเนาะแบบว่าเหมือน <sighs> เหมือนผิวใสๆ แดงนี่ค่ะ ข้างหน้าจะไม่แบบว่าวอกแบบไม่ใช่วอกสิ <laughs> แดงเหมือนตูดลิงเนาะบ้านเราเขาเรียกไม่ใช่ทุกคนมันเป็นแบบเป็นสไตล์เนาะเห็นว่าใน Instagram อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาก็จะฮิตแบบใส่ฟิลเตอร์อย่างนี้กันเนาะแบบผิวแบบอมแดดเฮ้ยมันโอมากเลยอ่ะเห็นว่า ประมาณนี้แล้วเราก็จะปัดตรงจมูกด้วยนะคะเพื่อให้ดูแบบ แดดเนี่ยมันเผาจมูกมากอะไรอย่างนี้ มันก็จะประมาณนี้เนาะ เราจะเปิดกระจก เล็บยาวเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ลำบากกับการใช้ชีวิตมากเลยเนาะจะประมาณนี้เนาะ ให้จมูกด้วย อันนี้คือประมาณแบบว่า feel แบบ Instagram filter อะไรประมาณนี้นะคะโอ้ยชอบมากเลยอ่ะ อ่ะค่ะแล้วก็โบก็จะใช้ แล้วลุคนี้นะคะแล้วลุคนี้นะคะทุกคนคือแบบว่าเป็นอะไรล่ะถ้าเราได้ออกแดดนะคะคือได้ไปเจอที่แดดแล้วแบบ แบบแดดมันส่องมากระทบหน้าเราอะมันจะเป็นอะไรที่แบบ อืมเธอแบบมันเป็นอะไรที่แบบแบบอืมว้าวมากอะเพราะว่าแบบไฮไลท์หรืออะไรอย่างงี้ที่เราลงไปแล้วมันโดนแดดแล้วมันจะแบบอืม ถ้ามันมีแดดมันก็ดีเนาะตอนนี้ที่โบแต่งหน้าแต่มันไม่มีแดดนะทุกคนวันนี้แดดไม่มีเลยอะอ่าแล้วโบจะมาลงอะไรล่ะ highlighter เนาะ highlighter วันนี้เนี่ยโบก็จะใช้ของอะไรล่ะ <sighs> คือจะบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องเศร้านิดนึงนะคะ อันนี้เป็น highlighter เป็น powder เนาะของคือตลับสกปรกมากขอโทษด้วยคนไว้ของ Hourglass นะคะ ถ้าใครคือโบไม่อยากตะแคงเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาให้ดูข้างใน คือโบทำตกเห็นปะ นี่คือเป็นเป็นแบบเละอ่ะเป็นฝุ่นเลยอ่ะแบบ <sighs> เสียใจมากแต่ก็ต้องใช้อยู่เพราะว่ามันเป็นแบบยังไม่ได้มีโอกาสไปซื้อใหม่ยังไม่ได้ไปข้างนอกค่ะ แล้วก็แบบ คือโบต้องต้องต้องใช้อ่ะเพราะว่าเขาเป็น highlighter เป็น powder highlighter ตัวโปรดของโบเลยนะคะ สีเนี้ยเป็นของ Hourglass อันเนี้ยสีเหรอ เป็นสีอะไรเหรอ เออสีมันจะเป็นโบไม่อยากตะแคงกลัวมันจะหกอ่ะสีประมาณนี้เนาะสีเนี้ยค่ะ คือเป็น highlighter ที่แบบสำหรับ powder นะคะ ตัวนี้เป็น highlighter powder ที่แบบโบตัวโปรดของโบเลย แล้วก็จะมาลงแบบประมาณอย่างเงี้ยตรงที่แบบ เนี่ยตรงที่ตรงโหนกแก้มของเรานะคะ เวลาที่สะท้อนไปในตรงแดดอย่างเงี้ยก็จะเห็นแบบเห็นปะประมาณเนี้ยแบบ เออเนาะ สวยแบบแล้วก็ลงได้ทั่วหน้านะทุกคน เพราะว่าเราจะเน้นแบบสุขภาพดีใสๆอะไรเงี้ยเราอันนี้เป็นแปรงของ Sephora นะคะ เป็นแปรงเป็นแฟนอะเนี่ยของ Sephora ค่ะ เป็นแปรงแฟนเพื่อที่จะลงแบบ highlighter ตรงจมูกตรงแก้มตรงหน้าผากตรงอะไรก็หลายตรงเนาะ <laughs> แล้วก็ตรงคางเนาะเราก็ลงได้ นี่ก็จะลงก็แบบประมาณนี้คือมันจะ ลงแป้งแป้งแฟนเนี่ยเขาจะลงตรงนี้ได้ดีมากนะทุกคนเขาจะลงแบบเออมันจะได้ shape สวยอะ มันก็ลงตรงนี้ปัดๆนิดนึง ก็ตรงจมูกนะคะ คือ highlighter ดีมากเลยอะแคนบ้าคือแบบ ก็ไม่รู้สิโอ้แต่แล้วเป็นลุคที่แบบลุคโปรดอะ เออมันโอเคเนาะ ไม่ใช่แค่โอเคทุกคนคือมันแบบสวยเวอร์วังอลังการจริงๆอะ เดี๋ยวโบคิดว่าโบต้องลงตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวโบต้องลง brush ตรงหน้าผากนิดนึงนะคะเพื่อเขาดูแบบเออเป็นสีทั่วหน้าเนาะไม่ได้แบบเป็นแค่แบบ มาแดงตรงเนี้ย นึกออกไหมเพราะว่าจริงๆเวลาเราไปออกไปมันเราไปอาบแดดอะแต่มันก็เผาข้างหน้าทุกคนมันก็ไม่ได้เผาแค่ตรงนี้เนาะฉะนั้นเราก็ต้องลงแบบตรงหน้าผากอะไรด้วยเนาะก็จะแบบเออประมาณนี้อะ อะไรมัน โอมากเลยอะ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะก็ปัดไปเบาๆนะคะก็คือโบใช้ตรงเนี้ยตัว blush on ตัวเนี้ยค่ะตัวเดิมที่โบใช้ปัดแก้มนะแล้วก็ปัดไปแบบว่าให้มันดูแบบเออเราโดนแดดเผามาอะไรอย่างเงี้ย จริงๆลิปสติกนะคะวันนี้โบจะใช้ของ ผมคิดว่าโบจะใช้ลิปสติกของ ถ้าให้ลุคประมาณนี้เนาะเป็นของ Chanel นะคะ Chanel ลิปสติกเป็นสีสองสามเจ็ดนะคะเขาก็จะออกแบบประมาณนี้เนาะ เขาจะแบบส้มๆอะไรประมาณนี้เขาจะแบบ glitter อันนี้เพื่อนบอกเพื่อนซื้อให้เนาะเป็นของขวัญวันเกิดอะไรประมาณเนี้ย ก็เลือกกันก่อน แดงไปปะไม่โอเนาะลิปสีเนี้ย เปลี่ยนดีกว่าลิปสติกนะคะโบก็จะใช้สีนี้นะคะ Yves Saint Laurent เป็นของ Yves Saint Laurent นะคะสีสองหนึ่งสาม ก็จะออกโทนประมาณนี้เนาะ ทำมาแบบส้มๆอะค่ะก็มาแบบประมาณแบบผิวแก้มเราอะ อ๋อคงไม่แดงไปเนอะทุกคน <laughs> ก็ได้เนาะดูดิ น่าจะเป็นลุคโปรดของโบอีกลุคนึงแล้วล่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะคะโบคิดว่าถ้าเป็น summer เนี่ยเราแต่งในช่วง summer เนี่ยน่าจะแบบดีกว่าเนาะจะได้แบบเออเหมือนแบบโดนแดด summer มาอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้มันเป็น winter เนาะ น่าจะเป็นลุคของใช่ค่ะน่าจะเป็นลุคของ summer มากกว่าเนาะโบว่า จริงๆก็โบจะลงลิปกลอสนิดนึงนะคะเพื่อกลางปาก เพื่อให้แบบว่า อย่างนี้นะคะนิดนึงคือไม่ลงทั้งปากเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวโบจะฉีด เขาเรียกอะไรล่ะเป็น setting นะคะ เป็นสเปรย์ setting spray ที่ไหนแล้วล่ะ คือทำไมเป็นอะไรที่แบบหาอะไรไม่เจอเลยทุกคน เจอละ ก็ setting powder นะคะโบจะใช้ของ Tarte นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น radiance ก็คือเขาจะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยแบบ shine ไม่ใช่ shiny นะคะ แบบ radiant มีสุขภาพดีก็คือเป็นประมาณแบบลุคนี้ที่เราอยากจะได้นะคะ ก็ฉีด เราจะต้องปิดขนตานะคะ เพราะขนตาอ่า extension เนี่ยจริงๆเราไม่สมควรที่จะโดน oil หรือโดนอะไรที่เป็นน้ำมันนะคะ เพราะเขาจะทำให้ขนตาที่ติดเนี่ยคือแบบหลุดออกง่ายๆไม่ last long นะคะ หอมสดชื่นมาก โอเคค่ะเป็นไงกันบ้าง เป็นไงบ้างเหรอ ชอบลุคนี้กันหรือเปล่าสำหรับโบนะโบคิดว่าเป็นลุคโปรดลุคหนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้ที่โบแบบว่าเออแต่งแล้วดูมันดูแบบมันใช่อ่ะ คือมันไม่มีแดดอะโบแบบเสียอารมณ์มากนะวันนี้ที่แบบเออมันไม่มีแดด ใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็ชอบลุคนี้ที่โบแต่งไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์และก็ subscribe ให้โบอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็มาเจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย